สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มื้อนี้เก๋พาพี่น้องมาลุยสวนนะคะ คุณพ่อปุ่น
ครับผม
มีหยังแหน่พ่ออยู่สวนนี่
มีหลายแนวอยู่ครับ มีหลายแนว มีต้นไม้ต้นหยังมี ผมว่าสิมีเบิดทุกอย่าง
สากกระเบือยันเรือรบเนาะ
โกโก้มี
โกโก้นี่คือหยัง โกโก้
ทุเรียนมี
โกโก้คือหยังพ่อ
โกโก้จะเข้าไปเฮ็ดช็อกโกแลตไหม อ๋อ นี่ต้นโกโก้
นี่บ่
แล้วเป็นดอกนี่ เป็นหน่วยแล้ว ได้เก็บแล้ว เราซุ่มหนึ่งแล้ว
อ๋อ โกโก้ เอา หนูว่ามันต้นบักต้อง บ่แม่นติ
ต้นบักโกโก้เด้ ไอ้หลายหน่วยมันมีบ่ซุ่มนี่ มันได้เก็บบ่ มีแต่หน่วยน้อยหน่วยหยังมัน
ปลูกโดนไปพ่อนี่
โกโก้นี่ได้ปี ใกล้ถึง 2 ปี อีก 2 เดือน นี่หน่วยน้อยก็
โอ้ นั่นเด้ นั่นเด้ หน่วยมันเห็นมัน
เออ นั่นเบิ่ง
โอ้
ปี อีก 2 เดือน
โกโก้นี่มีไว้เฮ็ดหยังก่อ
เฮาไปจดทะเบียนปลูกว่าเขาเจ้าจะไปเฮ็ดนี่แหม เฮ็ดซุ่มบักช็อกโกแลตเฮ็ดนี่แหม
อ๋อ เฮ็ดช็อกโกแลต
เออ
อันนี้อีหยังนี่พ่อแม่ อันนี้ก็เป็น
อันนี้ดอกกระเจียวนี่
โอ้
พื้นใต้เฮ็ดดอกกระเจียว คือบ่อยากให้มันว่างอะนะ คือทั้งเทิงก็ได้ ทั้งใต้ก็ได้ <laughs> ทั้งใต้ก็ได้
นี่เคยได้ยินข่าวว่ามีบ่อกบ
นี่บ่อกบทางนี้ นี่บ่อกบ
อันนี้เฮ็ดใหม่ๆ หมาดๆ นั่นวะ
สิย้ายมานี่ซุ่มหนึ่ง สิขยายออกมา
อันนี้เป็นตัวไปพ่อ
อันนี้สิเอาเพาะพันธุ์ คือว่ามื้อแลงมันคือต้องไข่ เออ คือว่ามันต้องไข่มื้อแลง เพราะว่าเพาะพันธุ์มันใส่ เฮาสิเฮ็ดให้มันจั่งใดล่ะฮะ ว่าให้มันได้
เศรษฐกิจพอเพียง
เออ
โอ้ มีจักตัวพ่อนี่น่ะ
กบอยู่นี่สิบ่
จัก พุ่น พุ่น หัวมันโผล่อยู่พุ่นน่ะ
กบเถิกนี่ซุ่มนี่ กบแม่ก็สิ
พี่ ป๊าด พี่น้องตัวบักใหญ่
อันนี้เด้
ของหนูอั่นไปจับได้กบนาแม่พ่อ ตัวบักใหญ่ ไข่เต็มอยู่บัดนี้
นี่ไข่
ปื้อ พี่น้องเบิ่ง อุ้ย นี่ละรุ่นนี่ละหนูจับได้ อันนี้กบนาแม่นบ่ คือกบเลี้ยง
กบเลี้ยงเฮานี่แหล้ว คือว่าสิเอามาผสมพันธุ์ คือว่ามื้อแลงมันต้อง คือว่ามั่นใจว่ามันต้องไข่นะ ใส่น้ำไม่ลื้อออก นี่ตัวซุ่มนี่สิกบเถิกนะ มันขึ้นง่อยนี่
กบพี่น้อง กบตัวเถิก
เออ ไป เดี๋ยวตั้งเบิ่ง ค่ะ เบิ่งทุเรียนมานี่
โอ้ นี่ว่าทุเรียน อยู่นำกันจักคนนี่พ่อ สองเฒ่านี่บ่
สองเฒ่านี่แล้ว โอ้ พอเฮ็ดกูก็กัก วัดสาความพยายามดัน เออ
อันนี้ก็ดอกกระเจียวค่ะ
ดอกกระเจียว พื้นใต้เห็นเป็นดอกกระเจียว
เออ คุณนะ
เสียหญ้ามันแล้ว บ่เป็นตะเบิ่งตรงนี้
เดี๋ยวตอน
เสียหญ้ามันแล้ว
เดี๋ยวถ้ามันบานเดี๋ยวเก๋สิพาพี่น้องมาเบิ่งใหม่
โอ้ย มันก็เก็บไปนำเด้ มันสิเป็นจังซี่แหม นี่ เวลามันตั้งท้อง
โอ้ มันเป็นจอมน้อย
มันตั้งท้องเลย ค่อยลกกันมานี่
อ๋อ
ตั้งท้องกันมาเลย
นี่ค่ะพี่น้อง
มันสิกินจังซี่
แต่ว่าเจ้าเพิ่นขายหม่องจังได๋บ่ฮู้จักคือกัน
ก็นี่แล้วล่ะ นี่
อันนี้ต้นทุเรียน
จังได๋บ่ฮู้จัก ว่าจะนอนบาทจังซี่ดอก คุณน่ะเมียเพิ่น
เมษานี่ เมษานี่เต็ม 5 ปี
โอ้ 5 ปี
เออ ฮอดเมษา
5 ปีได้ซ้ำเนี่ย
นี่ 4 ปีกว่านี่ ป๊าด เมษานี่
ด พี่น้องเบิ่ง ปกติมันจักปีสิได้กินหน่วยพ่อ
เขาจะว่า 6 ปีถึง 7 ปี
เป็นดาราไม่
เออ 6 ปีถึง 7 ปี บ่ฮู้ว่ามันจะได้กินหรือบ่ได้กินเด้
<laughs>
เออ
ได้ยินเขาว่าติ
หญ้าออกแล้วก็สิไคอยู่
คุณแม่หวัดดีค่ะ
หวัดดี หวัดดี
หวัดดีค่ะ โอ้ย จะแม่นขยันคักเนาะ
โอ้ย บ่ไปเฮ็ดนา นำเขา บ่ไปเฮ็ด
นี่ ซุมใหญ่ลงใหม่นี่ ลงเดือนสิงหานี่
บัดนี้มันเลี้ยงยากบ่ ปลูกยากบ่ ทุเรียน
มันก็ เฮาก็เดาๆ ใจเฮ็ดหาเอาแล้วนาง โอ้ เฮ็ดเดาใจเฮ็ดหา เฮ็ดไปเรื่อยๆ เดาเอา นี่สิงหาฮอดสิงหาก็ครบ
มีบักทุเรียน มีบักต้องมีบ่
หมากต้องนี่บ่ได้มีเลย มีแต่อยู่บ้านนี่
อันอีหยังพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
ฮะ
อีหยังในกระถางพุ่น
อันบัด เอาสิพาเบิ่งผักพาย
ผักพายค่ะ
ซุ่มลงใหม่เบิดเลยนี่
ป๊าด พี่น้องเบิ่งดู
เฮ็ดปลูกไว้เพราะว่าให้มันมีทุกอย่าง ว่าเฮาเฮ็ดจังได๋พอมันได้กิน อันซุมนี่ขึ้นลงมาใหม่ดอกนี่ มันปลูกรุ่นนี่ นี่ต้นนี่ก็ได้นี่ คือซ้ำกันได้อายุนี่
5 เดือนเนาะ
4 ปีเมษา
น่า เออ 4 ปี
ก็เต็ม 5 ปีฮอดเมษา ฮอดเมษา
อันนี้คืออันผักอิหยังก็เขาเอิ้น
ผักพายน้อย
ออร์แกนิกบ่
สิบ่แม่นอยู่
ที่ว่าบ่ถืกดิน
เออ นี่ล่ะ นี่ล่ะ เฮ็ด นี่ซุมนี่กำลังสิ
พ่อคือว่าปลูก ลองปลูกต้นอันนั้นเบิ่ง อันอิหยังก็ที่ว่าเขาจะปลูกใส่โฟมนั่นแหม
ต้นอันใดล่ะบัดนี้
ผักอันพวกผัก คล้ายๆ ผักกาด ผักอันขึ้นฉ่ายจังซี้นะ
เอา จะค่อยศึกษาไป
อันนี้ผักพาย
ผักพายนี่กำลังสิ ผักพายอายุขัยมันสิได้เก็บอยู่ 2 เดือน
อันนี้ประมาณ
จะเริ่มได้เก็บแล้วนี่ มันได้เก็บจาก เดี๋ยวนี้ มีนา พฤษภา มิถุนา กรกฎาจังสิเบิด
กรกฎา
เออ มันสิเก็บ
ซุมนี้บ่ได้มีหยัง
ซุมนี้ลงใหม่นี่กำลังสิเป็นไฮ่ขึ้น แต่ว่าเฮาอาจสิเหลียวบ่เห็น
อันนี้ก็
ถ่ายคลิปมันสิเหลียวบ่เห็น
อันนี้ผักพายกันติ
ผักพายกันเบิดนี่
โอ้ ลงวันที่ นี่ 24 พี่น้อง มันสิเป็นต้นจังซี่
นี่เห็นบ่นี่ มันสีเขียวแม่นเบิดนี่ นี่ สีเขียวน้อยๆ นี่
เฮาเอาหัวมันบ่พ่อ คือจังได๋
ในมัน
โอ้ ในมัน
ในมันนี่ขีดละ 300 บาท
ปาด ปลูกหมดเลยบ่นี่
ปลูกเบิดเลย
อันเดียวกันหมด
อันเดียวกันเบิด เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาเพียบนี่ก็ แต่ก็สำบายแนวหนึ่งว่าคันเขามีไว้นี่ ทางซุมพ่อค้าแม่ค้าเขาสิโทรมาถามว่า
จ้า
มันออกได้ไปจังซี่ เขาสิมารับเอาจังซี่นะ
มีแม่ค้ารับ อันนี้
เออมี
ก็ดี
คอกอึ่งก็มีได้นี่
ฮอดอึ่ง
อึ่งได้นี่ นี่
ไปพี่น้องไปเบิ่งอึ่ง
ได้บอกพี่น้องมาเอาฮวกกันไปนำ มันหลายโพด
<laughs>
แต่ว่ายามมื้อแลงสิอาจจะบ่เห็นโตมัน ว่ายามมื้อแลง นี่มันยังขึ้นบ่ทันเบิดเลยฮวก ฮวกมันยังขึ้นบ่ทันเบิดเลยฮวกนี่
อันแมงกอกนี่เฮาเลี้ยงได้บ่หือ
โอ้ย มันก็สิบ่ได้เบิดแล้วบ่ คู่มื้อนี้
อันนี้อึ่งหยัง อึ่งยางหรืออึ่งเผา
เดี๋ยวนี้ยังอึ่งเผาเดี๋ยวยังอยู่นี่ มันอึ่งผสมผสาน
มีฮอดอึ่งเลี้ยงบัดนี้พี่น้อง
เออ มันสิ
เอาอันกินอันนี้ซั่นบ่
ให้มันกินปวก นี่ตัวน้อยมันกำลังสินี่
โอ้
มันอึ่งอยู่นี่ประมาณ มันสิบ่เป็นล้านพุ้นบ่อยู่ในนี่
ป๊าด
นี่เฮาพยายามมาปวกใส่ ยามแลงปวกมันขึ้นมา
พุ้นน่ะ ดงๆ อยู่น่ะ
ปวกขึ้นมา มันสิกินเหยื่อเด้บัดนี้
โอ้ มันกินปวก
มันสิกิน ว่าติ มันสิดักกินปวก เออ ว่าติ มันเฮาสิให้หัวอาหารก็ดีแนวหนึ่ง แต่ว่าหังมดแดงชอบจะเข้า นี่มันจะฮู้มันได้นั่น อึ่งตัวใหญ่อยู่นี่ อึ่งตัวเป็นบ่าว 700 ตัว
โอ้ แย่เอา แย่เอามาผสมพันธุ์เอา
เออ มาผสมพันธุ์ไข่อยู่นี่ คือซื้อนำเขามาทีแรก เขามาขายให้ปีกายนี่ เดือนมีนา บาดมันกินบ่ได้ มันตัวน้อย ก็เลยเสียดายมัน ก็เลยเฮ็ดคอกใส่ บัดมัน อ๋อ มาไข่บัดนี้ มันฮอกก็ไข่ปีนี้
ก็เลยลอง ปีกายบ่ไข่ อันนี้ปีแรกกันมานี่ลองเลี้ยง
เออ ลอง ผ่านมาแล้วปีหนึ่งแล้ว นี่เข้ามาปีสอง
อันนี้ปีที่สอง เออ เลี้ยงอึ่งพี่น้อง
เลี้ยงอึ่ง มึงลูกน้อยมันเต้น
เนี่ย ฟงดงดง
<laughs> บัก โอ้ย ลืมมึงบอกบักเงาะ บักเงาะทางหุ่นก็หลายเด้อ บักเงาะพอได้กิน
บักเงาะอีก
เออ
พุ้นน่ะ มีฮอดบักฮุ่ง บักเงาะ อันนี้อิหยังอีกนี่
อันนี้เขียดอีโม่นี่
เขียดก็มีอีก
เขียดอีโม่นี่
ป๊าด
เขียดอีโม่มันนี่ทอเลาะบ่เลิก คำว่าทอเลาะบ่เลิกหยัง คือมันไข่จนฮอดเดือน 10 เดือน 11 เวลามันวางไข่ปุ๊บ พอนี่มันไข่แล้วปั๊บแล้วมันบ่นี่ นี่ฮวกมันยังยังนี่ พอฮวกมันสิใหญ่ปุ๊บมา เฮาต้องตักฮวกออก ตักฮวกออกไปไว้บ่อพุ้นพุ้น
เพื่อจะเป็น
เพราะว่าเอาไว้นี่มันกิน
มันกินกัน
แม่มันสิกินลูกมันทันทีเลย
อ๋อ
เออ บาดเฮาอยากฮวกหยัง หมายถึงว่าเฮาอยากฮวกกัน เขียดอีโม่เฮาก็ตักเอา อยากฮวกกบก็มีทางพุ้น
เอาไง เขียดอีโม่กับฮวกเขียดอีโม่กับฮวกอันกบ ฮวกเขียดนี่มันก็คนละอันบ่
คนละอันเบิดเลย
โอ้ เฮาต้องแบ่งว่าติ
เออ ต้องแบ่ง เอาตักออกไปพุ้นไปไว้พันพังพังพุ้น
โอ้ เขียดอีโม่ มีจักอัน มีสองบ่
อันนี้กบ อันนี้เฮาสิดอกนี่กบ
โอ้ อันนี้กบ
บ่ได้สิกิน นี่กบบ้าน กบนี่เฮาแม่ นี่นี่เลยนี่ <laughs> มันสิ
มันสิออก พุ้นน่ะ ฟุ้งออกมาแล้วพุ้นน่ะ
กบ
โอ้ อันนี้เฮ็ดกิน เฮ็ดเลี้ยง เฮ็ดขาย
กินเฮ็ด มีผู้มาซื้อก็ขาย เออ มีผู้ซื้อก็ขาย บ้านนั้นเฮ็ดบ่อไว้เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง เฮ็ดเอาฮวกอึ่งออก ไข่มัน
<laughs>
มันหลายเกินไป หลายใหญ่ ย้านมันบ่เบาะ
อ๋อ
ใหญ่แล้ววิ่งส่วนไปใส่บวกกันไว้
โอ้ แบ่ง แบ่งหนอง
ไป พอมันสิเริ่มสิเป็นขาก็เอากลับขึ้นมาใส่นี่ คันบ่ใส่นี่บ่ได้ มันออก
โอ้ มันกินกันพร้อมติ
มันสิออกไปเฮ็ดเลี้ยงอึ่งนี่ คันเฮาบ่เฮ็ดไว้จังซี่ออกเบิดนี่
มันโดดเนาะไงเนาะ
แต่ว่าอึ่งขึ้นหั่นนี่โดดบ่ถึง โดด อึ่งมีแต่ปีนมานี่ คันสิว่ามันขึ้นมาจังซี่ มันบ่อึ่งนี่
โอ้ย มันดูพุ้นน่ะ มันฟงบักหลายหนึ่ง
อึ่งมันสิขึ้นมาง่อย ยามแลงมันสิขึ้นมาง่อยพี้เด้
จ้ะ
นี่มันสิมาง่อยพี้เด้ มันสิค่อยดักกินปลวกเด้ แต่ว่าโดดมาก็ตกส่ำนี้ โดดบ่สูงคือเขียดอีโม่
แม่น บ่โดดสูง
แต่ว่าปีนเก่ง ลักษณะปีนนี่เก่ง ลักษณะปีนนี่เก่งบัดนี้ อ่ะ เลาะไปเรื่อย
ครับ เลาะไปเรื่อยๆ ค่ะ
อันนี้ล่ะ ซุมต้นอายุส่ำกันเด้ แต่ว่ามันบ่ส่ำกันซื่อๆ นี่ก็หาเบิ่ง อันนี้อาจสิต่ำแน่เด้อนี่เด้อ
อันนี้คือหยังคะ
เป็นคอกอีปูนี่
บู๊ย หมดอีปู
เออ อีปูหลาย อยากส่ำสิป่นสิแกงนี่
โอ้
มี มันมีไว้เบิด
ใหญ่ อันนี้คือเฮาได้เรียนบ่ หรือว่าศึกษาเอา
ศึกษาเองเลย
โอ้
ศึกษาเฮ็ดอยู่กับธรรมชาติเลย
เบิ่งในยูทูบหรือว่าเฮ็ดอันเดียว
บางครั้งก็ให้เด็ก ถามให้เด็กน้อยบอก
โอ้ย
เพราะว่าใหญ่ก็บ่มีโทรศัพท์
เพราะว่ากระบอกให้อีปูเข้าไปอยู่เนาะ
มัน คันตัวใดมันมีไข่ มันสิบ่อยู่ในฮูน้ำเลย ถ้ามันตั้งท้อง
มันสิอันไหน
มันสิขึ้นมาอยู่ฮูเทิง
อ๋อ แล้วมันก็สิมาไข่คล้ายๆ นำง่าไม้ง่าจั่งซี้ คือจั่ง
เวลาออกไข่มันจะออกเป็นตัว ตัวน้อยหลาย ยามแลง บ่ค่ำมามันจะเห็นไต่หลาย ตัวน้อย
นี่คือบ่ลงแมงดาพร้อม
แมงดาใหญ่ลงเทื่อนึงแล้ว เพราะว่าสิ่งแวดล้อมมัน เพราะว่าใหญ่ การลงแมงดา มันสิลงกบเด้
อ๋อ
มันสิลงฮวกกบนำ แมงดาตัวหนึ่งสิกินฮวกเบิด มื้อละโต กัดจะดูจะเลียดสิเด้นี่
<laughs>
บ่ได้กินเป็นชิ้นเด้ กัดดูจะเลียด บัดนี้ใหญ่สิลงแมงดาบัดนี้ เพราะว่าใหญ่ได้เพาะพันธุ์กบแล้ว
จ้ะ
อันนี้ปลาดุกแน่นี่
อันนี้ปลาดุก
ปลาดุก
สองบ่อ
อันนั้นบ่อกบนั่น ที่เป็นบ่อกบ บ่อปลาดุกประมาณสัก 300 กว่าตัวอยู่นี่
อ๋อ
ปลาได้ปีกว่าแล้วนี่
ปีกว่า
ปลาปีกว่า
อันนี้
นี่โตก็บ่สมบูรณ์ปานใด
อันนี้บักน้ำบ่
เออ ก็สิรุ่นนี้ละ
อันนั้นอีหยัง แมงดา
นี่
โอ้ ปลาดุก
เออ เอา โอ้ แค่มาแต่กินซื่อๆ เอาออกจากบ่อนั่นละ อ่ะ ไปทางพี้ ไปรถออก
เศรษฐกิจพอเพียงค่ะพี่น้อง จากอัน มันเริ่มล่ม
อันนี้หอยปังนี่
อ๋อ อันนี้หอยปัง
เออ หอยปัง นี่ไข่มันเด็กน้อยมาเล่นนะ มึงรู้มันตัน
ใหญ่ หอยนากับหอยปังเขาให้สังเกตหม่องใด เอ้ย หอยหยังก่อ หอยเชอรี่
หอยเชอรี่
จ้า
เดี๋ยวเด้อบัดนี้ การสังเกตหอยปังกับหอยเชอรี่ ปั๊บ หอยเชอรี่มันจะมีฮูแทงอยู่นี่ นี่ฮูแทง เดี๋ยวสิเอาหน่วยมาสาธิตให้เบิ่ง
อ๋อ โอ้ พี่น้อง หลายอยู่เด้นี่
ลักษณะหอยเชอรี่กับหอยปัง ก้นมันก็ผิดกัน
เขาเจ้าให้เบิ่งหม่องใดก่อน
ก้นก็ผิดกัน นี่เห็นบ่ มันจะมีลายแทงเข้าไปนะบ่ อันนี้หอยสาลี่นี่
จ้ะ
อันนี้บ่มีเด้นี่ หอยปังนี่บ่มี อันหอยสาลี่มันสิมีปั๊บเข้าไปเลย
โอ้ มันจะมีรอยบุบอย่างนี้เหรอ
เออ นี่เห็นบ่ หอยยิงเข้าไปนะ อ๋อ รอยแทงเข้าไป
อันนี้ค่อยรอย คือรอยบุบ
เออ ก้นแล้วก็เป็นจังซี่นี่ ก้นยังบ่เท่าใด คือเบิ่งตัวนี้เบิ่งง่ายที่สุด แม่นเฮาหลับตาเบิ่งก็ซ่าง คลำๆ เบิ่งสิเลยนี่ ไปสิมาตัวนี่ ว่าอันนี้เป็นหอยหยัง เออ มันสิฮู้จักปั๊บเลย
แต่ว่าบางคนเขาจะว่าให้เบิ่งปาก หนูก็เบิ่งบ่เป็นดอกว่า
<laughs> นี่
เอา อันนี้คือมีอันนั้นปลาอีกติ
ฮะ
มีปลาอีกบ่
เฮาเอาปล่อยปลาซิวปลากระเดิดไว้ เพราะว่ามันพอได้กินยุง พอได้กินยุง เอ้า ปล่อยออกได้บ่เนาะเจ
จัก
มันในหมด
แม่ล่ะบอก โอ้ ผัก
ผักกาดได้ไป พอได้อยู่ได้กินไปแล้วล่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงเนาะใหญ่เนาะ ใครมาอยู่นอกจังซี่มันมีหม่องปลูก ใครก็อยู่ในบ้านนั่นบ่
เออ เฮ็ดไป
อยู่หม่องหั้นผู้ใดอยู่บ่นี่ในเฮือนน่ะ
ฮะ
อยู่ในพุ้นผู้ใดอยู่หลังยายมนบ่
เออ มนอยู่ แล้วก็คอกไก่คอกเป็ด ไอ้น้ำมาก มองว่า
พุ้นน่ะ เลี้ยงไก่พร้อม
เออ ไปเลย
บัดนี้นอนอยู่นี่เลยแม่นบ่นี่
นอนอยู่พี้แล้วล่ะ
โอ้โห
ใส่โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ซื้อหมื่น
จักไร่นี่ใหญ่
ฮะ
จักไร่นี่พื้นที่นี่
เนี่ย 4-5 ไร่
4-5 ไร่
5 ไร่
โอ้ ปลูกได้หลายอย่าง พุ้นน่ะ
ผสมผสาน อันนี้ยังเป็นฮวกนี่
พุ้นน่ะ มีฮอดผักกะแยง
ฮวกกบนี่ มันเป็นตัวฮวกอยู่ บ่ได้หว่านเหยื่อให้มัน มันอยู่ในนี่
เดี๋ยวถ้ามันใหญ่หนูสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
มันพอใส่ได้แล้วเด้นี่ คันสิเอา
เอาจั่งใด เอามาเบิ่งกันว่า กบ
บ่ คันสิเอาไปกินไปหยังก็ได้น่ะนะ
กบเนาะ
อันฮวกมันเป็นฮวกอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ ที่เขาจะเอาไปใส่ขี้
เออ นี่เป็นฮวกอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้
นี่
อันนี้ผักกะแยงค่ะ
อันนี้ผักกะแยง
เศรษฐกิจ
อันนี้ธรรมชาติเด้นี่
อันนี้คืออะไร
ไม้แดง ไม้ธรรมชาติเฮา
ไม้แดง
ค่าต้นแดงเนื้อแข็งไม้มีแก่น ในดงแดนคนเขาเที่ยวค้นหา เอาแก่นสรรสร้างบ้านมีราคา ท่านเกิดมาจงหาแก่นแดนความดี เออ ไม้แดง
อันนี้คือเพาะเอา
เพาะเอา
โอ้ เป็นนำดิน หางเดียวเป็นนำดินอยู่ได้ไงเนาะ
นี่ก็ผักกะแยง
ผักกะแยง งามงามงาม
อันนี้
ไปแกงหน่อไม้เนาะ
อันนี้เป็นปลาพื้นบ้านบัดนี้
อันนี้ปลาอะไรคะ
ปลาหมอเฮานี่ พร้อมกับบักหอย
ปลาเข็ง ปลาหมอ ค่ะ
พร้อมกับบักหอยจูบ พร้อมกับหอยจูบ หอยจูบมันจะมี เอามาปล่อยผสมกัน เสียดายมัน เอาออกมาให้ว่าสิหมก นี่มัน
อันนี้โดนไปไง
นี่หน่วยหอยนี่
อันนี้เฮาเลี้ยงโดนไป
เฮาก็ปล่อยได้ปีกว่าๆ แล้ว อ๋อ เออ ก็พอได้กินอยู่นี่ นี่ยามนั้นเฮาก็จับไปต้ม
พุ้นน่ะ
บ่ให้มันได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อหยังจักอย่างเลยล่ะ
เออ บ่ให้มันได้ซื้อ นี่แล้วเราจบส่ำนี้แล้วพอได้พิจารณา
ค่ะ พี่น้องก็ผู้ใดมีอันใดดีๆ หรืออยากแนะนำก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะคะ หรือว่าอยากให้พ่อลาวเฮ็ดหยังนะคะ
เออ โอ้ย
หรือว่าเลี้ยงบ่ถูกวิธี
เออ เลี้ยงบ่ถูกวิธีก็บอกมาเลย
ค่ะ อันนี้คือการศึกษาครั้งแรก
ศึกษาครั้งแรก ให้ว่ามันก็บ่มีหยัง โทรศัพท์ก็เฮ็ดบ่เป็น
<laughs>
ให้ว่าคือเฮ็ดเอาซื่อๆ
ค่ะ
บ่ฮู้ว่ามันสิถืกหรือบ่ถืก ดีบ่ดี <laughs> พี่น้องทุกคนก็ฮู้จักว่า อ๋อ เฮ็ดจั่งซั้นเด้อ ก็
คอมเมนต์มาบอกแหน่เนาะ
ขอบคุณมากๆ เลย
จ้า
ขอบคุณอย่างสูงสุดพร้อม
จ้า
อันนี้ก็ศึกษาธรรมชาติไปซื่อ เฮ็ดมาประสบการณ์ของเกิดมาโดนไปซื่อ
พ่อบ่ได้ซื้อเนาะ
พ่อบ่ได้ซื้อ
ขอบคุณคุณพ่อคำปุนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง
ครับ
พี่น้องมีหยังก็
ครับ
คอมเมนต์มานะคะ ผู้ใดมีอิหยังอยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็คอมเมนต์เข้ามานะคะ
ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ